สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิก108เลขรวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณวันนี้แอดมินก็จะพาเพื่อนมาคำนวณสูตรร้อยบนชน2สูตรนะคะ โดย2สูตรนี้จะชนมาทั้งหมด9งวดค่ะ โดยสูตรการคำนวณสูตรที่1นะคะ จะใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบวก10ล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก0บวก6บวก2บวก1นะสูตรที่2จะใช้หลักร้อยนะคะ บวกกัน2ครั้ง บวกหลักหน่วย2ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก0บวก2บวก3บวก2ค่ะ แล้วเราก็จะนำเลขเด่นสูตรที่1และสูตรที่2นะคะ มาชนกันเป็นเลขเด่นของงวดนั้นๆค่ะ สูตรนี้เดินมาทั้งหมด9งวด เพื่อนก็สามารถไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะคะ แต่วันนี้แอดมินก็จะคำนวณให้ดู5งวดนะคะ เพื่อที่คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ เรามาเริ่มคำนวณเลยค่ะ แอดมินก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดที่ออก 5 1 6 9 6 7 และ2ตัวล่างออก 6 4 นะคะ โดยสูตรที่1จะขีดเส้นสีฟ้า สูตรที่2จะขีดเส้นสีชมพู เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณกันเลยค่ะ เริ่มจากสูตรที่1นะคะ เส้นสีฟ้าหลักหมื่นบวกหลักร้อยบวก10ล่างก็ใช้1บวก9บวก6เราก็เอา1มาบวก9บวก6 1บวก9ได้10 10บวก6ได้16 16นำเฉพาะเลข6ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่0 6 2 1 6บวก0ได้6 6บวก6ได้12ใส่2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5เลขเด่นสูตรที่1ได้6 2 4 5สูตรที่2เส้นสีชมพูนะคะ9บวก9บวก7บวก7 9บวก9ได้18 18บวก7ได้25 25บวก7ได้32ค่ะ32นำเฉพาะเลข2ตัวท้ายมาบวก2บวก0ได้2 2บวก2ได้4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9ก็จะได้เลขเด่น2 4 7 9เลขเด่นที่เราเห็นชนกันทั้ง2สูตรก็ได้แก่เลข2และเลข4นะคะ ผลการออกรางวัลค่ะ3 4 7 2 5 8งวดนี้หลักร้อยเข้าที่เลข2เลข2ก็ ชนกันทั้ง2สูตรก็เข้าไปนะคะในงวดนี้ ดูงวดต่อไปเลยนะคะ4บวก2บวก8ค่ะนำ4มาบวก2บวก8 4บวก2ได้6 6บวก8ได้14 14นำเลข4ตัวท้ายนะมาบวกเลขคงที่4บวก0ได้4 4บวก6ได้10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3เลขเด่นชุดที่1ได้4 0 2 3ชุดที่2เส้นสีชมพู2บวก2บวก8บวก8 2บวก2บวก8บวก8ผลลัพธ์ได้2บวก2ได้4 4บวก8ได้12 12บวก8ได้20นำเฉพาะเลข0ตัวท้ายมาบวก0บวก0ได้0 0บวก2ได้2 2บวก3ได้5 5บวก2ได้7เลขเด่นที่เห็นชนกันคือเลข0และเลข2ผลการออกรางวัล8 7 3 2 8 6หลักร้อยเข้าที่เลข2ค่ะงวดนี้ งวดต่อไป7บวก2บวก5 7บวก2ได้9 9บวก5ได้14 14นำเฉพาะเลข4ไปบวก4บวก0ได้4 4บวก6ได้10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3เลขเด่นชุดที่1ได้4 0 2 3ชุดที่2 2บวก2บวก6บวก6 2บวก2ได้4 4บวก6ได้10 10บวก6ได้16นำเฉพาะเลข6ตัวท้ายมาบวก6บวก0ได้6 6บวก2ได้8 8บวก3ได้11ใส่1 1บวก2ได้3เลขเด่นที่เห็นชนกันคือเลข งวดนี้คือเลข3ตัวเดียวค่ะ ผลการออกรางวัล5 6 9 3 9 1หลักร้อยเข้าเลข3งวดนี้ก็ถูกต้อง ต่อไปนะคะ6บวก3บวก9 6บวก3ได้9 9บวก9ได้18 18นำเฉพาะเลข8ตัวท้ายไปบวก8บวก0ได้8 8บวก6ได้14ใส่4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7เลขเด่นชุดที่1ได้8 4 6 7ชุดที่2 3บวก3บวก1บวก1 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8นำ8มาบวก8บวก0ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก3ได้3 3บวก2ได้5ในงวดนี้เลขเด่นที่เห็นชนกันทั้ง2สูตรคือเลข8ผลการออกรางวัลค่ะ9 4 5 8 1 1 2ตัวล่างออก88หลักร้อยเข้าเลข8ก็ถูกต้องค่ะ ทีนี้เราก็จะมาคำนวณในงวดวันที่1กันยา63นะคะ เส้นสีฟ้านะคะ4บวก8บวก8ค่ะ4บวก8ได้12 12บวก8ได้20 20นำเฉพาะเลข0มาบวก0บวก0ได้0 0บวก6ได้6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9เลขเด่นชุดที่1 0 6 8 9ชุดที่2เส้นสีชมพู8บวก8บวก1บวก1 8บวก8ได้16 16บวก1ได้17 17บวก1ได้18 18นำเฉพาะเลข8ตัวท้ายมาบวก8บวก0ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก3ได้3 3บวก2ได้5เลขเด่นที่เห็นชนกันทั้ง2สูตรนะคะสำหรับงวดนี้ก็คือเลข0และเลข8ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเลขเด่นหลักร้อยนะคะ ในงวดวันที่1กันยา63ค่ะเลขเด่นที่ชนกัน2สูตรคือเลข0และเลข8เลขเด่นทั้ง2ตัวนี้เลขไหนจะมานะคะตัวใดตัวหนึ่งจะมาที่หลักร้อยบนเราก็ต้องรอลุ้นผลไปพร้อมๆกันนะคะ ในงวดวันที่1กันยา63ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้เฮงเฮงรวยรวยอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ